คู่เสริมดวงสิบสองราศีปีนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกปีลิง ตามนักษัตรจีนโบราณกล่าวไว้ว่าคู่ใดปีที่ไม่ชงคู่นั้นจะมีความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตราบเท่าอายุขัย และจะอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนผลตลอดกาลดังนั้นท่านอาจารย์ที่ได้เขียนบทความนี้ นี้ขออ้างนำเอาบัญญัติโบราณของโหราศาสตร์จีนมากล่าวให้รับรู้กันเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น ต่อไป สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกตามนักกษัตริย์จีนได้กล่าวไว้ว่าปีวอกเป็นคนผู้เจรจาดีสิริตกอยู่ที่ปากมักจะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ปีนักษัตรที่เสริมดวงโดยจะแต่งงานจะหุ้นส่วนหรือจะคบหาล้วนดีทั้งสิ้นได้แก่ หนึ่ง ปีชวด ปีหนู เสริมดวงเรื่องการงาน สอง ปีมะโรง ปีมังกร เสริมดวงเรื่องการเงิน สาม ปีมะเสง ปีงูเล็ก เสริมดวงเรื่องความคิด และปีนักกษัตริย์ที่ห้ามหรือชงกันคือปีขานเมื่ออยู่ด้วยกันหรือทำงานด้วยกันมักจะมีปากเสียง ทำให้เกิดความวุ่นวายมีทิฐิทั้งคู่ควรจะแก้เคล็ดด้วยการนำแจกันสีขาวใส่ดอกไม้สีแดงจำนวนเก้า ดอกไปไว้ที่ทางทิศใต้จะช่วยทำให้คลายความทุกข์ได้และทำบุญด้วยการบูชาพระประจำวันเกิดของทั้งคู่ ช่วยเสริมดวงเรื่องคู่อธิษฐานขอพรให้คลายความทุกข์จะช่วยให้ชีวิตคู่ดีขึ้น คนเกิดปีวอกตามวันเกิดในสัปดาห์ เกิดวันอาทิตย์ ตกเรื่องอำนาจการต่อไปจะมีลาภยศปรากฏไปไกล เกิดวันจันทร์ ตกเรื่องต้องพึ่งตนเองชีวิตจะเหนื่อยยากต้องพึ่งผู้รู้แนะนำชีวิตจึงจะได้ดี เกิดวันอังคาร จะหมดตัวเพราะเจ้าบุญทุ่มใช้จ่ายอย่างเสเพลควรจะกตัญญูรู้คุณชีวิตจึงจะได้ดี เกิดวันพุธ เป็นคนเฉลียวฉลาดและเป็นบัณฑิตเมื่อในอดีตชีวิตจะได้ดีเพราะความรู้ของตนเอง เกิดวันพฤหัส ตกเรื่องมีปัญญามากมีวิชาความรู้และบารมีญาณในภายหลังจะได้ดีเพราะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ เกิดวันศุกร์ ตกเรื่องมีบุญวาสนาในภายหลังจะได้เป็นใหญ่ เกิดวันเสาร์มักจะเสียรู้เพราะคำพูดของตนเอง ควรคิดก่อนจึงค่อยทำแต่ในภายหลังจึงจะได้ดี